สวัสดีค่ะ วันที่ สิบสอง ตุลาคม นะ ในขณะที่น้ำกำลังขึ้น จะเห็นนะคะ นี่ตรงนี้ค่ะ น้ำไหลเข้า แล้วก็จุดตรงนี้ อ่ามีเรือวิ่งพอดี นี่คือวิถีของคนริมน้ำค่ะ เมื่อเช้าน้ำยังน้อยยังเห็นดินอยู่เลย เนี่ยแนวเขื่อนนะ คุยกับ ลูกศิษย์ข้างบ้านเขาบอกว่าปีห้าสี่อ่ะ น้ำขึ้นมาถึงสันเขื่อนอ่ะ แต่ครูเคย เอ้ยแต่เราเคยเอา นิ้วอ่ะเขย่งลงไปสามารถแตะน้ำได้อ่ะอีกนิดเดียวอ่ะแตะน้ำได้ ปีนี้หกห้าไม่รู้จะเป็นยังไง อ่าเนี่ยน้ำกำลังไหลเข้าได้ยินเสียงน้ำนะ อยู่ฝั่งนู้นนู่น นะคะ ก็ นั่งฟังเสียงน้ำไป สร้างดาดฟ้ามาเพื่อจะนั่งฟังเสียงน้ำไหล พูดง่ายๆอ่ะเอาไว้เฝ้าดูสังเกตการณ์ นี่ดูฝั่งนู้นจ้ะ นะจากที่เมื่อก่อนรกๆนะคะ นี่ค่ะ น้ำไหลค่ะ นี่นะคะ โค้ดให้ดูค่ะ นี่ค่ะ น้ำไหล เอาถุงทรายแมวไปใส่ทรายแถวๆข้างรั้ว เนี่ยเสียงน้ำไหลเข้าตลอดแนวเลย จากเมื่อเช้าไม่มีน้ำ อืมตรงนู้นไหลอย่าง ตรงนู้นไหลอย่างเขาเรียกว่าอะไรนะ ไหลอย่างสะใจ เนี่ยค่ะ ท่านผู้ทรงอิทธิพลทั้งหลายคะมาดูมาแลบ้างนะคะ ท่านสร้างแต่ท่านไม่ดูแล คนที่อยู่ในคลองก็ต้องเดือดร้อนจ้า นี่นี่คือ เขาเอาแมคโครมาเอาดินขึ้นละ แต่น้ำก็ท่วมด้านชายนี้ เสียงเปิดเครื่องดูดน้ำกันน่าดูเลย โอเคค่ะ วันนี้นะคะ น้ำขึ้นนี่ นี่น้ำสภาพของกระแสน้ำยังไหลลงอยู่นะเนี่ย น้ำยังไหลลงอยู่ นี่ค่ะ สภาพนะ